อันดับต่อมาอันดับ 4 ของเรานะครับ เรียกว่าหลุดจากแบงค์ไปแล้วนะครับ มาดูตัวของ ICT กันบ้าง Advanced Info Service หรือ AIS ทุกคนนะฮะก็ดูง่ายๆเลยว่าตัวของราคาหุ้นไม่ขึ้นเลยทุกคนผมไม่ได้ซื้อหุ้นเพิ่มเลยนะครับ เท่าเดิมเลย แต่ทุกคนลองดูปันผลก่อนนะฮะก็จากเดิมเนี่ย ปีก่อนจ่ายอยู่ประมาณ 9.48 นะครับ ก็ได้มา 2,800 ของผมเนอะเทียบเป็นประมาณ 6.15%ก็เยอะแล้วถูกปะทุกคนก็เยอะแล้วนะ ไม่แย่แล้วนะ 6%นะครับ ปีนี้นะครับจ่ายเพิ่มมาเป็นแบบ 12.63 บาทต่อหุ้นนะฮะ คือผมรับประมาณ 3,819 บาท นึกออกปะคือขึ้นมาเลยเป็นพันนะทุกคน คือเรียกว่าโดยไม่ต้องซื้อหุ้นเพิ่มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงเทรดราคาสูงกันขนาดนี้ในปัจจุบันนะ เพราะว่าทุนผมคือ 154 ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าราคาปัจจุบันที่เขาเทรดกันก็คือประมาณ 300 นิดๆนะ เข้าใจไหมเพราะว่าปันผลอันนี้แหละนะครับก็คือถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อราคานะปัจจุบันเนี่ยปันผลประมาณ 4%นะก็บางคนก็ถือว่ารับได้แล้วด้วยว่า 4%ก็ไม่น้อย